รองนั้นมีความพอดีแล้วก็เปิดให้มันเสรีขึ้นครับผมยังมองประเทศไทยอยู่ในขั้นซึ่งสามารถจะเสรีได้มากกว่านี้คือใครเอาดอลลาร์มาฝากบัญชีแบงก์ก็ให้เขาฝากไป และให้ว่าฝากไปได้ แทนที่จะต้องมาแลกเป็นเงินบาทคำถามทำไมต้องมาแลกเป็นเงินบาทถึงเวลาก็ค่อยเอาค่อยแลกกลับ ผมนึกไม่ออกถ้าผมมีเงินบาทบัญชีเงินบาทอยู่ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์บ้างเพื่อกระจายความเสี่ยงผมทำไมไม่ยอมให้ผมทำ ไปกลัวอะไรในเมื่อ เราเริ่มสามารถจะกำกับดูแลปริมาณสภาพคล่องได้
อันนี้บริหารความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีเลย
ซึ่งประเทศซึ่งเจริญแล้วเนี่ยมันไม่เคยมีข้อจำกัดสิ่งเหล่านี้ไปดูประเทศซึ่งเจริญได้สิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน ตอนหลังๆมันปล่อยหมดแล้ว
ครับไม่ต้องแลก
เพราะว่าเศรษฐกิจมันเปิดหมดแล้วโลกมันเปิดมาแล้ว เราทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าโลกเราปิด ผมก็เลยจะบอกว่าต่อไปเนี่ยนโยบายทุกอย่างทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งกระทรวงการคลังกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่คิดว่าโลกมันเปิด แล้วไม่ทำอะไรซึ่งจะค่อยๆคลายให้มันเปิดแล้วก็เพิ่มความแข่งขันของนโยบายต่างๆสร้างความแข่งขันทางธุรกิจให้ได้เนี่ยผมว่าเราก็จะแพ้เขาในที่สุดครับ
นโยบายการคลังครับมานโยบายการคลังเลยตอนนี้ที่มองดูน่าห่วงนะฮะแล้วก็รัฐบาลเขาเดินมาถูกทางไหมครับ
นโยบายการคลังก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมว่าเขาก็ ผมดีใจเขาลดภาษี บริษัทนี่นะครับ ที่ผมมองว่าโลกมันเปิดเนี่ยมันจะกระทบเอาเรามากๆโดยเฉพาะเอาแค่ AEC เนี่ยอาเซียนเนี่ยนะครับที่กำลังจะมีการปลอดภาษีกันทั้งหมดทั้งการนำเข้าของเงินทุนทั้งการค้าจะเริ่มมีการเสรีตลาดทั้งตลาดเงินและตลาดทุน สิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้ทุกคนที่จะมาลงทุนในอาเซียน คิดว่าควรจะไปลงทุนที่ไหน
ครับ
นั้นที่ไหนที่ต้นทุนเขาถูกเขาก็จะไปที่นั่น ที่ไหนที่เสียดอกเบี้ยภาษีกำไรได้ถูกกว่าเขาก็จะไปที่นั่นถ้าเขากำไร100 ล้านในเมืองไทยเขาเสีย30 ล้านไปอยู่ที่สิงคโปร์เสียแค่17 ล้าน เขาก็จะบอก
เขาย้ายหมด
ไปอยู่สิงคโปร์ดีกว่าค่าครองชีพอาจจะแพงขึ้นหน่อย แต่ถ้าเราลดมาเหลือ 23% แล้วเหลือ 20% 10 20 กับ 17นี่อาจจะไม่คุ้มที่จะย้ายจากเมืองไทย
ครับ
จากสิงคโปร์อาจจะมาอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำ เพราะค่าครองชีพมันสูงกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้การตัดสินใจนักธุรกิจ
ที่ถามกับ